เอ้ยแม่เวลีน่ะ
Nu åker shopping och family. Vi ska åka buss. Och vagnen.
Vi ska åka till library. Vi ska ไปห้องสมุดนะลูก
Vi ska åka library.
เพื่อนบ้านเขาเจาะพี่น้อง <coughs> เด็กน้อยบ่ได้พักผ่อนดอกลีนาเขาเป็นหวัดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แม่นวินก็ไข้ขึ้นเมื่อคืนแต่พากันกินยาแล้ว ว่าใจเด็กน้อยพักผ่อนเด็กน้อยก็บ่ได้พักผ่อน มื้อนี้เด็กน้อยเลยบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องค่ะ <coughs> แม่ตายก็จะไปห้องสมุด ไปห้องสมุดให้เด็กน้อย ยืมสมุดอยู่นั่นเนาะจ้ะแล้วแม่ตายก็จะได้ทำการบ้านพร้อมเนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็ลาครูพร้อม ลาครูทั้งแม่ทั้งลูกเพราะว่าต้อง วันพุธกับวันพฤหัสนี่แม่ไตต้องเข้าไปสอบในห้องเนาะจ้ะเนาะอยากให้เด็กน้อยหายไวๆแม่ก็จะได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเพื่อลูกก็จะได้ไปโรงเรียนนำ <coughs> นี่ก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน เขาเริ่มเจาะตั้งแต่2 โมงเช้าพี่น้อง โอเคค่ะ ไปเอาไอศครีมให้เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ เขาบอกให้ไปเอาไอศครีม ที่ร้านห้างเนาะจ้ะ <coughs> เจ้าสมุดมาส่งแล้วแม่ตายก็จะนั่งเรียนอยู่นี่นำเนาะจ้ะ ก็ต้องเลี้ยงเด็กน้อยนะเด็กน้อยบ่ค่อยสำบายเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย อืม
Mamma,
Ett.
Nej.
Vänta. Mamma ต้องเข้ามาก่อน Flytta lite ลูก Ja, Melvin också. Vänta, Melvin också. Ja. Nu är Ninas tur. Ninas tur. Jättebra. Nu ska vi kvitto. บิลมาให้แม่แล้ว ก็เป็นบิลว่าเฮาส่งสมุดแล้วเนาะจ้ะ Ja. Ja. Nina. Na. Nina.
ลีนามักระบายสี แม่มินไปอ่านหนังสืออยู่มุมนั้นพุ้นพี่น้อง